ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ ครับเรามาศึกษานะครับ มาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานคัดหรืองานตัดในแง่ของผมสั้นดูบ้างนะครับ บางครั้งนะครับการทำงานในกึ่งของผมสั้นเนี่ยถ้าเป็น lady หรือเป็นสุภาพสตรีเนี่ยบางครั้งเขาก็กลัวนะครับว่าจะตัดแบบผู้ชายไหมอันนี้ต้องขอยอมรับความจริงว่าการตัดหรือการทำงานในแนวกึ่งของผมหญิงนะครับหรือเป็นฟรีสไตล์เนี่ยเราผสมกัน ความหมายของอ๊อดก็คือผสมก็คือการที่เราคัดตัดนะครับ เราก็มีทั้งนะครับเป็นแนวของเหลือขอบปลายชายแนว หรือเป็นแนวกึ่งของ lady หรือเป็นแนวกึ่งของผมหญิงไว้บ้างนะครับ ส่วนที่เรา clipper นะครับหรือเป็นปัตเตอร์เลียน หรือเป็นลักษณะของการลองทรงหรือไล่ของทรงเนี่ยเราอาจจะมา mix นะครับหรือมาผสมผสานกัน ก็เพื่อให้มันมีลักษณะของความคม หรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตดิสภักดีนะครับ หรือ KTO Bar Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปลักษณ์ของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของทุยนะครับ หรือเป็นทุยฟรีสไตล์นะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับ ให้ตลอดจนทุกๆท่านที่รักสายงานตัดผมสั้นนะครับเข้ามาศึกษาหรือพัฒนากันได้ จากขอบปลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดในโซนของซีกด้านจร เสร็จแล้วเรามาสร้างกรอบ กรอบในที่นี้ความหมายก็คือจากโซนของซีกด้านหน้า ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปีกลายชายแนวในโซนของซีกตัวเชื่อมต่อนะครับ ที่เราดึงเข้าหาตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน หรือเป็นการวางรูปกรอบในลักษณะของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของทุยฟรีสไตล์ จากปลายลายชายแนวที่เราคัดเราตัดเสร็จแล้ว เราจะเห็นนะครับกรอบในโซนของซีกด้านจร ที่เราคัดเราตัดในกึ่งลักษณะของเปิดหู ปลายลายชายแนวที่เราปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ที่เราหวีนะครับหรือการโค้งมนหรือลักษณะของงานเชื่อมต่อ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือเป็นการทำงาน ส่วนงานเชื่อมต่อความหมายของอ๊อดก็คือจากที่เราคัดเราตัดในเปิดหูเสร็จแล้ว เราก็มาใช้หวีรองนะครับหรือเป็น scissor over comb หรือการตั้งฉากหรือการวางกรอบลักษณะของทรง อันนี้เราต้องการให้ปลายลายชายแนว หรือลักษณะของขอบชายของผมเนี่ยออกมาได้เนียน ส่วนการวางหวีนะครับอ๊อดกดให้แนบหรือปลายกระดก อันนี้ต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้พลิ้วหวาน ส่วนการดิวการเจาะหรือการแซกลักษณะของผม อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างปลายลายชายแนวเขาออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ ส่วนการโค้งมนนะครับตามรูปมงกุฎรูป heart ในลักษณะของโหนกผม อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการเก็บหรือการวางฉากของหวี ที่อ๊อดตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากของผมเนี่ยเขาออกมาให้ดูศีรษะ โครงสร้างศีระหรือหัวเขาออกมาได้ทุย อันนี้ก็คือการสร้างในลักษณะของความทุย ส่วนการใช้หวีบางกดให้แนบหรือปลายกระดก เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของโหนกผม นะครับให้ดูศีรษะหรือดูหัวเขาทุย ส่วนการที่ออสใช้กรรไกรแซกนะครับหรือการดันหรือเหลาลักษณะของผม อันนี้ต้องการให้มีเนื้อผมที่หนานะครับ บางครั้งต้องยอมนะครับว่าการคัดหรือการตัดในลักษณะของผมนางแบบนะครับที่เขามีเนื้อผมที่บาง เราจะตัดอย่างไรนะครับ ให้ดูมีเนื้อผมที่หนา เราจะตัดอย่างไรนะครับ ให้เขาเซตหรือจัดทรงเองได้ ข้อสำคัญเขาต้องการให้ดูศีรษะทุยนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับ การทำงานที่พลาดนะครับ หรือเอาเทคนิคต่างๆที่ออสมา mix นะครับ หรือมาผสมผสานการทำงาน ก็คือเอาหลักการของการทำงานออสมีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ Alan International นะครับ เป็นลักษณะของสถาบันที่มีชื่อแห่งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษนะครับ อันนี้เป็นสถาบัน ของเขาเรียกว่ากึ่งของเด็กวัยรุ่นเลยนะครับนะหลายท่านที่ชอบในสไตล์ของแนววัยรุ่นเนี่ยนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ถ้าท่านไปที่อังกฤษเนี่ยลองเข้าไปศึกษานะครับ ไปเรียนที่ Alan International นะครับ หรือเป็นลักษณะของยินหลุยส์ดีฟอสนะครับ หรือเป็นลักษณะของมอริสนะครับ หรือเป็นลักษณะของโรเบิร์ตฟิลลิงนะครับหรือเป็นลักษณะของจิเกิลอันนี้เป็นสถาบันวัยรุ่นที่เขาตัดลักษณะของผมสั้นๆ โดยตรงนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านลองไปศึกษานะครับ หรือลองพัฒนาเอาหลักการดู ส่วนออส cut หรือการตัดเสร็จแล้วเราก็มาใช้กรรไกร drill นะครับ หรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม ปลายลายชายแนวที่เรา cut เราตัดเสร็จแล้ว เราต้องการไล่หรือเก็บลักษณะขอบของทรง เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ ตัว pattern หรือตัวการที่เราวางกรอบ หรือตัว guideline ก็คืองาน cut หรืองานตัดในโซนของซีกด้านจร ที่เราใช้หวีรองนะครับ หรือเป็น scissor over comb หรือไล่ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ในกึ่งของผมม้านะครับ หรือปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เรา cut หรือการพลิกมือหรือสะบัด cut เพื่อปัดลายชายแนวเขาปัดออกมาเสยในโซนของซีกด้านหลัง อันนี้ก็คือการที่เราใช้เทคนิค ส่วนการใช้กรรไกร drill หรือเจาะ หรือแซกลักษณะของผม อันนี้จะทำให้ศีรษะ หรือโครงสร้างหรือการไล่ลักษณะกรอบของทรงออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ ส่วนการตั้งฉากนะครับ หรือการวางในกึ่งของพีระมิดนะครับ อันนี้ก็คือการวางฉากของเหลี่ยมลักษณะของทรง หัวใจหลักก็คือการคัดหรือการตัดที่จะทำอย่างไร ให้ดูศีรษะ โครงสร้าง หรือหัวข้อทุยอันนี้เป็นหัวใจหลัก ส่วนการโค้งมนในโซนของโหนกหลัง ความหมายของออสก็คือตัวเชื่อมต่อในลักษณะของด้านท้ายทอยกรอบปลายใจแนวที่เราคัดเราตัดในลักษณะของใบหูเสร็จแล้ว เรามาโค้งมนนะครับ หรือมาเก็บ หรือการมาไล่หรือลักษณะของทรง เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาโค้งหรือเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านขวา อันนี้ก็คือแนวทาง ส่วนการที่เราวางหวีหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่ปลายลายชายแนวเข้าฉาก หรือศีรษะนะครับหรือโครงสร้างหรือหัวข้อออกมาได้ทุย อันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงาน ส่วนออสนะครับใช้กรรไกรเก็บหรือโซนของซีกด้านบน ความหมายก็คือตัว center หรือขอบลายชายแนว ในโซนของซีกด้านหน้าที่เราตัดเป็นกึ่งของผมม้า เราเชื่อมเข้าหากัน อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อ ส่วนโหนกของโซนของซีกด้านหลัง ความหมายของออสก็คือ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโหนกของโซนของซีกด้านหลัง อันนี้เราต้องการให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระนะครับหรือหัวข้อออกมาได้ทุยครับเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับเอาความรู้หรือแขนงนะครับในกึ่งลักษณะของการคัด หรือการตัดในลักษณะของศีรษะทุยนะครับ ออสมาเผยแพร่มาแชร์นะครับ4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถที่แอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามกดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไป จากงานคัดงานตัดเสร็จแล้วเรามาเช็คหรือมาเก็บในโซนของซีกด้านล่าง ขอบลายชายแนวเขาออกมาได้ผิวหวาน งานเดินกรรไกรนะครับหรือการแซกหรือการสะบัดคัดหรือปัดลายชายแนวเนี่ยบางครั้งเราตัดไปแล้วนะครับ พอเราหวีเนี่ยผมจะออกต่อเป็นตอหรือเป็นก้อนนะครับ การที่ต้องการให้ปลายผมเนี่ยผิวหวานนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการที่ออสเอาแนวกึ่งของอลันอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับหรือที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษ ที่เราใช้หลักสูตรหรือหลักการของการทำงานเนี่ยจะทำให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ผิวหวานนะครับ เทคนิคตรงนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านไม่ต้องบินไปที่ต่างประเทศแล้วนะครับ ท่านก็สามารถมาศึกษาหรือเรียนรู้กับออสได้ เพราะตรงนี้ออสเอาหลักการหรือการทำงานในกึ่งลักษณะของลอนดอน หรือที่ประเทศอังกฤษนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับให้เพื่อนให้น้อง หรือทุกๆท่านที่รักสายเสริมสวยนะครับ เราไปคู่ๆกันนะครับ จากขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง ขอบปลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ขอบปลายชายแนวในที่เราหวี ปัดหรือเสยมารวมในโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะโครงสร้างหรือศีระหรือหัวข้อทุย ส่วนออสนะครับยกหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของโหนกผม เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือการปัดหรือเสยออกมาได้ผิวนะครับ อันนี้น้องนางแบบเขาบอกเลยนะครับว่า การคัดหรือการตัดเสร็จแล้วเขาขอให้เซตหรือจัดทรงเองได้นะครับ ความหมายก็คือเวลาสระเซตเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องขอเข้าร้านนะครับ ขอให้มือปัดๆเสยๆทรงก็จะอยู่ได้ ส่วนทรงนะครับก็ขอให้เป็นเทรนด์นะครับหรือเป็นลุคนะครับหรือเป็นเทรนด์ทันสมัย อันนี้หัวใจหลักเลยนะครับเขาต้องการให้ดูลักษณะของการตัดมาแล้วดูมีความเก๋เท่นะครับ ส่วนตัดออกมาแล้วเขาต้องการให้ดูศีรษะทุย อันนี้ออกมาได้ทุยทุยสวยงามมากเลยนะครับนะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทาง มีการแพนนะครับ มีการแชร์ไป 4 ช่องทาง TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่ออสคัด หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของผมหญิง หรือเป็นทุยฟรีสไตล์ ตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok อาจจะดูผมหญิง ผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรี หรือเป็นแชมป์ผมหญิง หรือเป็นแชมป์ผม hair ฟรีสไตล์ในความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นออสชนะเลิศนะครับเป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงาน เอาความรู้นะครับเอาสายงาน หรือเอากึ่งแขนงของสายเสริมสวย มาเผยแพร่นะครับมาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษานะครับเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook อาจจะเป็นกึ่งของเคมีนะครับความหมายก็คืองาน change color หรืองานทำสีที่ออสไปศึกษา ไปเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสออสเอาหลักการนะครับของการทำงานในกึ่งของเคมีตลอดจนถึงงานสีผมที่ออสแพนหรือแชร์นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับในแขนงหรือสายงานต่างๆ ศึกษาหรือพัฒนา